สวัสดีครับ วันนี้ช่างเอก็พามาซ่อมไดโว่นะครับ เป็นไดดูดน้ำนะครับ เป็นประมาณไดโว่ มันไม่หมุนนะครับ เขาให้มาซ่อมก็เลยเช็คอาการดูคือมอเตอร์มีเสียงดังมากแต่ไม่หมุน ก็เลยเช็คดูที่แคปสตาร์ทนะครับ ก็ลองเปลี่ยนแคปสตาร์ทดูก็หายครับ เปลี่ยนแคปสตาร์ทมอเตอร์ก็ทำงานปกติ สรุปคือแคปสตาร์ทเสียนะครับ ตัวนี้ครับแคปสตาร์ทเก่า ทีนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เช็คง่ายๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนดูอยู่ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ลองเช็คแคปสตาร์ทดูนะฮะว่ามันเสียหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ